We meet again, Richard Jackdaw.
I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Follow me. Keep your... As you can...
ตามเข้าไป ไปเลยนำไปเลย
Aside from the bird bath, anything else I should look for?
Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall,
ตามผี ไป
and, if I recall, a lake. You'll see.
You've been very helpful. Thank you.
ตามผีไปแมงมุมกัดไหม
Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me.
โอ้ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
Hmm, yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering.
ฉันรู้แล้ว
Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath.
เข้าไปคน เดียวเหรอ
Adieu.
Revelio.
โอ้ยเจอแมงมุม ดงแมงมุม
Accio.
ดงแมงมุม
Tego. Incendio.
นี่เซนดิโอ คนเดียวก็ได้ โอ้เวลยี่สิบอะ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อิสเปริมัตโอ้โห เราจะให้บวกยังไงเนี่ย ทำไมฟาร์มมาโหดจังอะสเปริมัตนี่ มานี่ เผาเลย แมงมุมย่าง โอ้โห ตัวใหญ่อีก มานี่ อาคิโอมันไม่มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาเอง เฮ้ย เวลิโอซ่า ทำอะไร มันไม่ได้ นี่ สลายไป ไม่สลายด้วย เราแรงไม่พอแน่เลย เราเวลน้อย แล้วโหแล้วให้เรามา โหดเกิน โหดเกิน ทำไมโหดร้ายกับเราอย่างนี้ นี่ นี่ ถูก skill ถูก skill แล้ว ถูก skill แล้ว อือหือ เหนียวจัดจัด เหนียวจัดจัด เผาไปก็ไม่หาย ไม่ตาย โอ้ เราจะต้องทำยังไงนี่ หนีก่อน หนีก่อน สู้ไม่ได้ เอสเปียมัด เออ ไปเรื่อยๆ โอ้โห ขึ้นสี่ แค่สี่เองเหรอเนี่ย แพ้ไฟใช่ไหม นี่ เอาสักที ตึ้ม เหยียบ เด็กไอ้ตัวเล็กแล้วเหยียบ โอ้โห ยืนเฉยเลย